สบายดีพี่น้อง ร้านหนูถูกเหมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังจัดเตรียมของให้ เอื้อยเพิ่นปั่นน้ำ เออ เสียบหลอดเอาไปตั้งไว้ข้างพู้นเอื้อย โต๊ะโต๊ะเออ เสียบแล้วไปตั้งไว้พู้น จอกน้ำนะ ยังอีก ยังอีก หกจอก อย่างละสอง โอเค มี เอฟ ซี ผู้หนึ่งมาคอมเมนต์ว่า สีคือจืดแท้เป็นตาบ่เป็นตากินว่าซะ เฮ้อ สมากลางสร้างเว้าพี่น้อง ขอเราใส่เบิ่งแหน่พวกเผือกใส่มันเข้มส่ำใด ใส่มันแดงส่ำน้ำเลือดพู้นบ่ ก็ส่ำนี้แต่ว่านี่น่ะนี่ เบิ่งมันก็หวานกะด้อ อยากได้ส่ำใดเนาะน้ำปั่นเฮ้ย จอกละยี่สิบบาท คุณจะเอาส่ำใด อะ อะ นมก็จนเป็นอันน่ะอยู่ เราใส่หลายก็ เราก็เบิ่งตามปริมาณมันคือกันพี่น้อง ส่ำเราได้ส่ำเราบ่ลุบหั้นแหละ ที่สำคัญอย่าลืมนมอันนี้เด้อ เออ อืม เออ อีกหน่อยหนึ่ง อย่ามันไปบ่ได้ โอเค มันเบิดบ่เอ่ย
หนัง
ปั่น อืม มันบ่อยากลง โอเค โอเค ใช้ได้ตัวนี้
อืม
เอาเลยบาดนี้ ลอง จะปะ จะ จะ เออ เสียกับเอก บ่ถืออันนั้นบ่จ๊ะ บ่ถือกันหลอกมัน เออ เงียงนำเอ้ย เงียงมานำ เออ สิพากันสิปั่นออกมาหน้าพุ่นแหละพี่น้อง อันนี้โกโก้อันนี้บ่อยากเต็มจอปานใด <laughs> ฟองน้ำแข็งบ่อน ฟองน้ำแข็งบ่เต็ม แล้วก็ได้สี่ มันสิใส่รุ่นขลุ่นนะคือว่ากัน แล้วก็ได้สี่จอกพี่น้อง ตัวมันเป็นก้อนนะบ่ใส่เลยก้อนใหญ่ๆนะ อย่ามันบ่นะ อย่ามันบ่แตกแล้ว โอเค อืม ก็สิเอาน้ำมันน่ะนำ พวกน้ำสไปซ์นำ ปนกัน เอาน้ำมันนี้สองจอก อีกแล้วก็เอาน้ำสไปซ์เอาบัดนี้ เพราะว่ายายแปรเรากินน้ำมันนี้ กับพ่อใหญ่เงียง กับอีสี
อืม
อืม สองบ่วงเด้อ มันสองจอกเด้ <laughs> เอาอีกใส่อีกบ่วงหนึ่งมันบ่อยากเต็มบ่ได้ อืมอีกอีกอีกโอเค เออ ดื่มนมกันในสั้น หยอ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย สิได้หรือสิลุบเด้ <laughs> ว่าลงก็ลงเออ <laughs> ว่า ว่าบ่ลงก็บ่ลงจักดี้ อ่า เอามึงดูเครื่องปั่นเสียชีวิตแล้วบ่จ๊ะ <laughs> เงียงมันแน่ ซอยเรือมันแน่เออ ผลักมันก่อนเลย เออเอาใหม่อีก เปิดอีก เออ ผลักมัน อืมอ่ะตัวนี้ล้น ตัวก่อนบ่พอดี <laughs> ฮะ ก็พอดีแหละให้มันเอาน้ำปั่นเลย ผักเวียก็พักกับปลาเถานี่บ่ ไม่ใช่ อืม โอเค เอาน้ำปั่นให้มันนะจอกหนึ่งบักเวียนะ โอเค ไม่เคยกินโกโก้ โกโก้รุ่นสยาวอ่ะ อันนั้นอีกเรื่อยไปเลย อันตักน้ำเย็นไปเลยอีกห้าก็ได้สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาอีกสี่จอกจอกละสิบพันนะ
ปั่นอีกเหรอ
บอ
ใส่น้
เออเอาน้ำให้มันพักผ่อนซะก่อน <laughs> นี่ โคกแล้วก็ส้มแล้วก็เขียวแล้วก็แดง เออ ไปแม่ใจมันไม่ได้อยู่นะฮะ มันเบรกบ่อยู่
ำน้ำเคี่ยวมัน
เออ โอเค สองสี่หก สองสี่หกเจ็ดแปดอีกเอาน้ำมันนะอีกน้ำน้ำเย็นเท่านี้ เอาน้ำส้ม เออ ไม่ค่ะไม่ค่ะฉันหัวฟูเลยเด้อพี่น้อง <laughs> ขายบ่ดีปานใดเด้อดิขายดีนี่หว่าอย่าผมสีอิ๋ว ขายบ่ดีอย่างไม่ค่ะหัวฟู ยังอีกเรื่อย
ยัง
เออเอาอีกเอาอีกน้ำแดงมาเลย โอเค เอาสลับกันไปพี่น้อง พี่น้องเอากันหัวควัดกัน มันจะผ่านไหม เออเอาเอาหิวขึ้นดูเลยหิวขึ้นดู
เดี๋ยว
เออได้แล้ว
ทำท่าทาง
เออ อันนี้เอาไปเพิ่นนะ ไปเพิ่นยังเงียงนะ ขอบคุณนุชมพู่หลายๆที่อุดหนุน เอาเอาใส่เงินมาเลย หวานอยู่บ่ หวานอยู่บ่ โอ้ไปหมดเลยคุณพี่ <laughs> คุณพี่แลนน้ำเลย <laughs> เล่นน้ำทุ่งยาง <laughs> แนมมาดูเลย เลย แนมมาดูค่ะชี้ยิ้มยิ้มเลยได้จังไรหนึ่ง เออ ฉี่วงมาหน้าพี่น้องมันไม่ค่ะวัน นางจอย เอาลูกชิ้นใส่ทงมาเนี่ย เออใส่ทงตัวอะไรเลยทงหูหิวรถมันจังไรเพราะมัน มันจังเบิดลายอัน
จะได้สมมุติ
เออ มึงขี่ยังเขามาจ้ะ รถคันไหน เอามึงก็ไปขี่คันเขียวพุติ พี่น้องเอ้ยก็เบิดไปหลายเติบเหมือน ร้านน้อยๆเฮาขอบ ขอบคุณหลายๆเด้อหนูที่อุดหนุนร้านน้อยๆ จัดส่งออกหน้า หิวเป็นพวงเป็นพันพี่น้องทางลูกศิษย์ส่วนน้ำออกให้เจ้าเพิ่นก่อนแล้ว ลูกศิษย์เฮาก็พอดีหยกหมอเลย มีแต่จงมันกินพี่น้องในหมอก็เดี๋ยว น้อยหนึ่ง ขนม ปัจจัยเฮ็ดหยังใจ แปลงรถ มันเป็นหยัง
ได้ ยังแล้วงามเลย
เป็นยังเบรกบ่อยู่
ตำไทยไล่เถื่อน มาทางมันคุ้มแล้วมันแรงมากไปไว้อีกดิ
เดี๋ยวอย่าขี่ไวแล้วได้ ตายบ่ได้จี่ได้
ไปแล้วเบรกมันไปห้ามันเบรกกูอยู่มัน
จะนำก้นครับเจ็ดปี
เว้ย เขาเบรกไปเผื่อไว้แต่มันไหลมันนี่
มันมือ นำก้นเรา
ก็ บอกไกลแต่นี่ไปหาน้ำมัน เขาเราเบรกเลย เขาต้องอย่าหาพวกมัน
บอกว่าแน่
อยู่อยู่บ่มัน
เอาดึงนะ
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่
ให้สองผัวเมียสิมันอยู่เผาห่าน คือว่าแหละช่วงยามบ่ายช่วงนี้ยังบ่ทันมีไผมาเพราะว่าอั่น เขาพักเมื่อแหละเขาเลิกเมื่อแหละมีแต่ขายช่วงรอบแลงบัดนี้ ขายรอบแลงไปบัดนี้ ปะ เอาพี่น้องเอ้ย เสียลาคลิปส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง จะออกมื้อหน้ามาพ้อกันอยู่นาพู้นแหละพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงกับยายเขายายแปรอยู่พู้นแหละ จักสิได้หยังกินท่าเบิ่งท่าชมนำกันอยู่พู้นแหละ